ค่ะ วันนี้หน่อยจะทำปีกไก่ทอดน้ำปลานะคะ ล้างไก่ก่อนนะคะ ก็ใส่เกลือค่ะนะคะ ค่ะ คลุกกับเกลือนะคะ ล้างด้วยเกลือก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำออกเลยค่ะ อีกทีค่ะ นี่นะคะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะทำการหมักไก่ค่ะ ค่ะ พริกไทยหนึ่งช้อนชาค่ะ กระเทียมนะคะ หนึ่งช้อนกับ ครึ่งค่ะ หนึ่งช้อนชาครึ่งนะคะ ของหน่อยเป็นกระเทียมแบบเป็นผงกระเทียมค่ะ หน่อยซื้อมานะคะ แต่บาง บางบางคนเขาก็จะตำกระเทียมนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำปลาหน่อยใส่สองช้อนโต๊ะค่ะ นะคะ จากที่เราก็ คนให้เข้ากันนะคะ ผสมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะไป แล้วก็ หมักทิ้งไว้สามสิบนาทีค่ะ หมักทิ้งไว้สามสิบนาทีนะคะ เอาไว้ในตู้เย็นค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ หมัก สามสิบนาทีนะคะ ในตู้เย็นค่ะ ทีนี้เราก็มาทำแป้งส่วนผสมนะคะ ที่เราจะเอาไปทอดค่ะ แป้งทอดกรอบค่ะ นะคะ นี่ค่ะ แป้งทอดกรอบ หรือจะเป็นแป้งโกกินะคะ แป้งทิปโป้อะไรก็ได้ค่ะ นะคะ แป้งทอดกรอบนะคะ หนึ่ง แล้วก็หนึ่งถ้วยกับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ ครึ่งถ้วยนะคะ แป้งข้าวเจ้าหนึ่งถ้วยตวงค่ะ ปลาครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลครึ่งช้อนชาค่ะ พริกไทยหนึ่งช้อนชาค่ะ นะคะ แล้วก็คนนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ นะคะ แล้วก็น้ำเย็นค่ะ น้ำเย็นหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ค่อยๆเติมก็ได้ค่ะ แล้วก็คนไปก่อนนะคะ แล้วก็ดูความหนืดของแป้งนะคะ ไม่ต้องหนืดมากนะคะ เอาแบบพอดีพอดีค่ะ หน่อยก็จะเอาแบบประมาณนี้ค่ะ ความหนืดของแป้งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องหนืดมากนะคะ นี่ค่ะ กำลังดีเลยค่ะ กำลังพอดีเลยนะคะ นะคะ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรา เอาไก่มาทอดกันนะคะ หลังจากที่เราหมัก ผ่านไปแล้ว สามสิบนาทีค่ะ เราจะเริ่มทอดกันค่ะ หมักไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ สามสิบนาทีนะคะ แล้วเราก็ แป้งนี่นะคะ ที่ เราผสมไว้นะคะ แป้ง นะคะ เราก็เอาไก่นะคะ ใส่แป้งนะคะ ค่ะ ผสมค่ะ ทีนี้เตรียมตัวทอดเลยค่ะ ค่ะ เราลองมาเทสน้ำมันดูนะคะ ว่าน้ำมันร้อนหรือยัง พร้อมหรือยัง นี่ค่ะ โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ นะคะ ก็ทอดเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เหลืองได้ที่แล้วค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักขึ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เหลืองสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ปีกไก่ทอดน้ำปลา กรอบอร่อยค่ะ มีน้ำจิ้มด้วยนะคะ ลูกชายเขาชอบมากเลยค่ะ มาค่ะ มาลองชิมไก่นะคะ ปีกไก่ทอดน้ำปลาค่ะ นะคะ ว่าจะกรอบอร่อยแค่ไหนค่ะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ อืม กรอบมากเลยค่ะ รสชาติก็อร่อยด้วยค่ะ อืม <laughs> อร่อยมาก ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเลยค่ะ ทานเปล่าๆนี่ค่ะ ทานกินเล่น อืม <laughs> อร่อยจริงๆ อืม นะ <laughs> เสียงกรุบๆเลยค่ะ อืม อร่อย อืม <laughs> ฮะ อร่อยมากค่ะ เพื่อนๆลองทำตามนะคะ ลองทำดูค่ะ ค่ะ อืม อีกชิ้นหนึ่ง <laughs> อร่อยจริงๆ อืม อืม อร่อย อืม <laughs> หมดเลย <laughs> อืมต้องเช็ดปากนะ อืม อร่อยมากค่ะ อืม อร่อยจนหยุดไม่ได้เลย <laughs> เพื่อนๆลองทำตามนะคะ ลองทำดูนะคะ แล้วก็จะรู้ว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ กรอบด้วยค่ะ แล้วก็กรอบนานด้วยนะคะ ค่ะ อืม อืม อร่อยจริงๆ <laughs> อืม อืม โอ้ย หยุดไม่ได้จริงๆเลยค่ะ อีกชิ้นหนึ่ง <laughs> อืม <laughs> อืม <laughs> อืม อืม เสียงกรุบๆนะ กรอบมาก อืม อร่อยมากค่ะ อืม <laughs> โอเคนะคะ เพื่อนๆลองทำทานนะคะ ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> อืม อืม